นับเป็นข่าวใหญ่และข่าวดีสำหรับแฟนคลับที่ต้องการเห็นภาค 3 ของ Yahari เพราะตอนนี้เรื่อง Yahari ได้ประกาศซีซั่น 3 แล้ว แม้จะยังไม่ใช่ข่าวอย่างเป็นทางการซะทีเดียว แต่ก็ confirm แล้วว่า โอกาสที่เราจะได้เห็นเลข 3 ต่อท้ายชื่อ Yahari จะไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไป หลังจากที่ Yahari ฉายจบในปี 2013 ก็ได้ประกาศทำภาคต่อในปีถัดมา พร้อมกับข่าวที่น่าสะเทือนใจและเต็มไปด้วยข้อสงสัย เพราะนอกเหนือจากเนื้อข่าวที่ประกาศถึงการทำภาคต่อ ก็ได้ใส่รายละเอียดเพิ่มเติมถึงการเปลี่ยนแปลงสตูดิโอจากเบเบสตูดิโอเป็นสตูดิโอฟิลรวมถึงการเปลี่ยนมือผู้กำกับ และคนออกแบบ character design จึงไม่แปลกที่ทำไมภาค 2 ลายเส้นถึงไม่เหมือนกับภาคแรก และโทนของเรื่องก็เปลี่ยนไปด้วย แต่ถึงอย่างนั้นภาค 2 ก็ยังติด1ใน 10 อนิเมะที่ขายดีในปี 2015 ในหมวดหมู่แผ่นแรก และนิยายก็ขายได้มากกว่า 100,000 เล่มในปีนั้น แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ได้รับกระแสและ feedback ในเชิงตำหนิอยู่บ้าง และเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งจะมีประกาศว่า Yahari ฉบับ light novel จะถึงช่วงโค้งสุดท้ายเตรียมอวสาน โดยเล่มที่ 14 จะวางจำหน่ายในเดือนพฤษภาคมปี 2018 จะเป็นเล่มอวสานและกล่าวถึงเนื้อหาตอนจบ นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเราได้เห็นเรื่องนี้มีภาคต่อ เพราะ light novel เรื่องนี้ถึงตอนจบแล้วณตอนนี้ยังไม่มีข่าวอะไรมาก นอกจากการประกาศทำภาคต่อ เรายังไม่รู้ฉายวันไหน หรือในรูปแบบอะไร และคำถามสำคัญ จะมีการเปลี่ยนแปลงสตูดิโออีกไหม หรือผู้กำกับยังเป็นคนเดิมหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องมารอดูและรอติดตามกันต่อไปครับ ไว้มีความเคลื่อนไหวจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกที